เที่ยวสนุกสร้างความดีบารมีแรงกล้าจัดยิ่งใหญ่สุดตระการตา บุญใหญ่กำไรชีวิตขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่ออินหลวงพ่อจันหลวงพ่อดำและรูปหล่อหลวงปู่จันอดีตเจ้าอาวาสณวัดปุรณาวาสแขวงศาลาธรรมศพเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครในระหว่างวันที่ 1-7 กุมภาพันธ์ 2567 เสริมบุญเก่าสร้างบุญใหม่ร่วมปิดทองขอพรพระศักดิ์สิทธิ์เสริมชะตาชีวิตสะเดาะเคราะห์ถวายสังฆทานกองบุญครบครันร่วมกันสร้างบารมีเพิ่มราศีให้กับตนได้กุศลมากล้นเป็นมงคลให้กับตัวท่าน
ข้าพเจ้านายไวยพจน์เชิญญาติทั้งหมด มาปิดทองพระ
ตระการตามหาสนุกสุดมันมหรสพจัดเต็มทุกคืน 31 มกราคมคืนลองไฟสนุกเต็มเวทีกับรำวงย้อนยุคแก้บนเจ้าภาพโดยคุณแสวงพรหมเลิศ
แม่ครัวคนดีเย็นนี้น้องแกงอะไรจ๊ะ บอกหน่อยได้ไหมเย็นนี้จะไปกินด้วย แกงมะละกอขอพี่กินสักถ้วยได้กินละข้าวสวยน้องสักจานคงดี
1 กุมภาพันธ์ตระการตากับนาตาดนตรีมาตรฐานลิเกไทยพบกับพระเอกหมาทองคำสอนรามน้ำเพชรทั้งคณะ
จันชาย กระต่ายเต้น คืนเพ็ญ ลอยเด่นนภา รักกันกลางจันทร์แสงจ้า เรามา รักกันสองคน
2 และ 3 กุมภาพันธ์มหามันสุดอลังการกับระวงย้อนยุคพรประสิทธิ์คอมโบ
เขาว่าจีบแม่ค้า เขาว่าบ้ารำวง ใครลงก็คงช้ำใจแม่ค้าคนสวยเขารวยแฟนมากรำวงวังอยากคิดจะมากแฟนชายจะจิ้มแม่ค้ามันตราจับใจเฮ้ยเอาจีบรำวงต้องมันโครำ
4 กุมภาพันธ์สถานเวทีกับคอนเสิร์ตสอนสุพรรณโชว์ปะทะศิลปินสาวเพลงดังใบเฟิร์นสุทธิยา
ถ้าจะมีแฟนเลือกตีนแบนๆฝ่ามือใหญ่ๆจะได้เอาไว้ช่วยทางไร ถอนมัน ไม่รวยไม่หล่อก็ไม่สำคัญ ขอให้ขยันจริงใจต่อกันฉันก็ นิยม
5 กุมภาพันธ์คึกครื้นสุดมันกับสอนสุพรรณโชว์ปะทะศิลปินหนุ่มนันอนันต์
สองใจ พากันก้าวไปสู่ฝัน วันนี้วันนั้น วันไหนๆให้เธอ อดทน สัญญาด้วยใจ ลูกผู้ชายจะพร้อมเดินชน
6 กุมภาพันธ์สนุกสนานเต็มลิมิตกับสอนสุพรรณโชว์ปะทะศิลปินตลกอารมณ์ดีบอลเชิญยิ้ม
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รกลูตา
7 กุมภาพันธ์ปิดท้ายงานมันสถานเวทีกับสอนสุพรรณโชว์และหวือหวาสุดเซ็กซี่กับโบซูเปอร์วาเลนไทน์
แฟนใหม่โคตรดีจะไม่มีวันนอกใจ เส้นทางลำบากแค่ไหน ฉันจะไปกับเธอ ไม่ต้องรวยไม่ต้องมีเท่าใคร
ติดต่อจองร้านค้าได้ที่คุณแสวงโทร 080-316-5937 คุณสำรวยโทร 085-183-8285 และที่คุณประสิทธิ์โทร 089-793-2250 ย้ำกันอีกครั้งฟังให้ดี กุศลมากมีบารมีมากล้น เชิญสาธุชนทุกท่าน เที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่ออินหลวงพ่อจันทร์หลวงพ่อดำและรูปหล่อหลวงปู่จันทร์อดีตเจ้าอาวาสณวัดปุรณาวาสแขวงศาลาธรรมโศกเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร 1-7 กุมภาพันธ์ 2567 นี้คณะกรรมการศิษยานุศิษย์ร่วมจัดงานมหรสพในงานยิ่งใหญ่สุดอลังการชมฟรีชมฟรีทุกคืน
ชนทั่วทิศ มาปิดทองเพื่อสนองศาสนา น้อมมนัส โดยศรัทธา ขอเชิญมาปิดทองเอ่ย